มันไม่เกือบมันจะไม่ใช่แมวแล้ว
อะไรคะ
มันเกิดจะเป็นหมาลากเลือดแล้วลากเลื่อนเฮ้ยมันเลื่อนของขนมเล่นไปอันนึง
ไม่ใช่ มันเป็น ใช่ให้มันเล่นมันจะได้ไม่มายุ่ง
ห้าแสนใจแล้ว
เย้
อาหมูอธิบายไปก่อน
ไอคิวด้วยแน่
อะไรเหรอคะ
เม้นอะไรอย่างเงี้ย
เมนว่า
เอาใหม่ว่า มันยังไม่มันไม่ตาย
สีส้มเรตินอลใช้กลางคืน
แก้ล่าฟู่
ไม่เขาอาจจะตั้งใจว่าแก้ฝ้า
ใช่ แก้ล่าฟู่
มันคือแก้ผ้า
แก้ฝ้า
เออแต่ถ้าแก้ผ้าใช้ห้าเจ็ดเจ็ด
เขาเขียนผิด
ใครเขียนพี่พี่เปิ้ลหรือเปล่า ใครอยู่หลังบ้านใครพิมพ์ผิด
เป็นคนพิมพ์หรือเปล่า
พิมพ์อะไรนะ
ฮะ
อ๋อ มันแก้ผ้าเหรอนี้อ่านผิด ฉันอ่านว่าแก้ผ้า ฉันก็เลยตกใจนึกว่าไอคิว ถ้าเรื่องนี้มีแต่ไอคิวเท่านั้นแหละ
ไม่ไม่ไม่บางทีมันผิดไง
แก้ฝ้า แต่มันอะมันพิมพ์เขาพิมพ์มาเป็นผ้า
อ่านเป็นผ้าอย่างนี้เหรอ
สามเจ็ดเจ็ดกับห้าเจ็ดเจ็ดต่างกันยังไง เขาจริงๆแล้วอ่ะมันต่างแค่เรื่องของสามเจ็ดเจ็ดอาจจะเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปอีกแต่ว่าห้าเจ็ดเจ็ดอ่ะ
อ่ะ ไปเล่นแล้วตาถึงไหม
มันจะเน้นเรื่องจุดด่างดำมากกว่าค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วว่า ถ้าใช้จริงๆไง ตัวที่เขาดังเลยคือตัวฟ้ากับตัวส้มของเขาเลยนะ
มาตรงถึงนี่ตัวดูดิ
ก็คือตัวนี้ที่ตัวเป็น moisture นะคะ มอยเจอไรเซอร์นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวของ retinol ว้าย retinol โนซึ่งเธอดูแพ็กเกจเขาที่เขาทำมามันเวอร์วังไปปะ เธอดู ดูแพ็กเกจเขาดิ อันเนี้ยคือตัวใหม่อย่างที่บอกว่ามีทั้งตัวของจริงๆแล้วตัวเนี้ยเขามีมอยเจอไรเซอร์ในตัวด้วยนะ เนี่ยเป็นมอยเจอไรเซอร์ด้วยแล้วก็ เป็นเอ่อตัวของ retinol ผสมในนี้ด้วย อย่างที่บอกว่ามี retinol เพิ่มห้าเท่า แล้วก็มีตัวของ ceramide เพิ่มอีกห้าชนิด มีตัววิตซีผสมอยู่ในนี้ แล้วก็ตัวที่มันเป็นก้อนๆเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยไอเม็ดๆเนี่ยก็คือตัวของ retinol ของเหมือนกัน พี่พีน่าจะให้ดูหลายรอบแหละ
ได้เหรอ
ตะกร้าสี่ช่วยเรื่องอะไรเหรอ ตะกร้าสี่ ตะกร้าสี่คือตัวเดียวกันแต่ว่าเป็นเนื้อเซรั่ม เออ เป็นเนื้อถูกต้องเป็นเนื้อเซรั่ม แต่นี่แล้วเขาให้ฝาให้ช้อนมาด้วย โอ๊ย มันคือตัวเดียวกับอันนี้ค่ะ มันคือตัวเดียวกันกับอันนี้ อันนี้จะเป็นเนื้อครีม แต่อันนี้จะเป็นเนื้อเซรั่ม แต่คือเหมือนกัน อันนี้จะเป็นตัวมอยเจอไรเซอร์ที่มีไฮยา อันนี้จะเป็นตัว retinol สาม เอ็กซ์ มันอยู่ที่ความชอบในการใช้เลยเนี่ย แต่หนูว่าหนูชอบใช้ที่เป็นเนื้อครีม ตะกร้าหก
พูดมาจะนี่เลย
ตะกร้าหกจะเป็น ตะกร้าหกจะเป็นมอยจะเป็น moisture ผสมกับตัวนี้ค่ะ ก็คือจะช่วยของเรื่องของความชุ่มชื้น ตัวนี้จะช่วยเรื่องของความชุ่มชื้นเนาะให้ผิวหน้าชุ่มชื้น อันนี้จะเป็นเรื่องของ เอ่อ dark spot เหมือนกัน ก็คือจุดดำหลิวสูต่างๆ รอยหลิวสู รอยนะคะ รอย
จะเป็นเหม็นเนี่ย
ฮะ เขาไปหาอะไรเล่นแล้วตอนเนี้ย
ใช่หรอ
อืม
เดี๋ยวมาด้วยเป็นพ่อนักมายากล
วัน
อีกอันหนึ่งที่เชียร์มากคือกันแดด ตัวกันแดดสเปรย์อันนี้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ เป็นสเปรย์แบบว่า เนื้อละเอียด
อันนี้ชอบ อันนี้ดี
อืม
อันนี้ดี
มาก มาก
จริงๆ นี่ อันนี้คือสามารถฉีดได้ไม่รบกวนเมคอัพของเรานะคะ ไม่ใช่ใส่ชุดไอรอนแมนนะ เป็นลม ร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร นะ ปริมาณเยอะมากนะ สเปรย์เนี้ยแปลว่าฟิวเนี้ย เนี่ย กันแดด ใครอยากได้ก็กดได้เหมือนกัน ราคาดี แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้น ลดไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อยู่มันสนอย่างเงี้ย
ลุ้นกันค่ะว่าพี่พีชจะออกมาในรูปแบบไหน
โถ
สไปเดอร์แมน โยม
มีใครอีก
ไม่ใช่
ตัวดูตัวดู
<laughs> นะ
ดูสิ
เดี๋ยวชี้
แต่ถ้าเกิดราคาที่มันดีมากๆ มันจะมีตะกร้าหนึ่งคือตะกร้าสี่กระปุก
พี่พีชจะไหนวะ
ก็คืออ๋อแต่ราคามันเปลี่ยนใช่ไหมพี่ปู
อืม
คูปองมันน่าจะหมด
ตกใจ
ใช่ คือจริงๆวันเนี้ยลูกค้าให้ราคามาประมาณนี้ แต่พอช่วง
เรากระเป๋าพี่พีทเหรอ
หัวค่ำมันมีคูปองของ TikTok ช่องบุ๋มอยู่ มันก็เลยอาจจะได้บางตัวราคาถูกลง
อ่า
เหม็นนะ
เซตสี่กระปุก
แต่ว่ามัน มันแพงขึ้นมาแค่แบบยี่สิบสามสิบอะมันไม่ได้เยอะอะค่ะ
เซตสี่กระปุกก็เป็นเซตทดลองเหมือนกัน ถ้าส่วนใหญ่คนเป็นฝ้าเยอะเนอะ ถ้าเป็นฝ้าจะต้องห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
เซตนี้ไงก็ลด
ใช่ปะ
ราคาถูกเกินเสียใจเลยอ่ะเห็นละ
มาแล้วได้ยินเสียงเดินตอกแตก
ใช่เหรอ
อืม
พี่บุ๋มหูดีมาก เหมือนตอนที่นั่งอยู่แล้วพี่บุ๋มได้ยินเสียงหนูยังไม่รู้
ใครนินใคร
ฉันเป็นคน
ไม่ได้ยินเลย
นินทา ใครนินทาเขาไม่ได้นะคะ
หนู หนูเหมือนหมาอะพี่ปู
อ๋อ ไม่แล้วจริงๆนะ
คือหูดีจมูกดีได้กลิ่นเร็ว
พี่ปูเมื่อกี้นั่งกันอยู่สามสี่คนไม่มีใครได้ยินเสียงเดินพี่พีทเลย พี่บุ๋มแค่เนี้ย
โทษนะพี่พีทเดินเสียงดังขนาดนั้นไม่มีใครได้ยินก็แย่แล้ว
แล้วชีวิ่ง ไม่แต่ตอนนั้นไม่มีหนูไม่ได้ยินจริงๆปกติหนูก็ได้ยินง่ายแต่ว่า เขาไม่ได้ยินเลยแต่พี่บุ๋มได้ยินอยู่คนเดียวงงปะ ปวดเหรอ แกะปะ
เพิ่งทำผมเองนะ อะไรยังไม่จบไม่แก่ผมแล้วเหรอ
จะได้ไม่ปวดเอามานี่คลายให้ มันจะได้คลาย
เออ
จะยายเหรอ
ไม่ได้อ่ะ
คลายออกนิดเดียว
มันดีนะตัวแบบนี้ตัว
มาอุ๊ยได้ยินเสียงมาแล้ว
ก็คุณรักตึงอะค่ะ ตึงเปรีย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 
เสียงอะไร
เขาห้ามปกติเวลารวบผมเขาห้ามแบบพองเลยนะ เขาต้องตึงเปียบ
อ๋อ
จะมาดึงฝอยดึงเส้นไม่ได้รู้สึกโต
ไม่ได้นะจ๊ะ เขาจะต้องเรียบพี่บุ๋มนี่
จะได้ยกหางคิ้วขึ้นไปด้วยเปะเข้าไปเลย
ใช่ เนี่ย
พี่ไปเรียกหน่วยเชิดสิงโตมาเหรอหรืออะไร
หรือว่าจริงๆ พี่พีไปซื้อชุดอยู่ เขาออกไปซื้อชุดปะ
แม่อยากถามอะไรถามได้เลยเดี๋ยวหนูอธิบายเท่าที่หนูทำได้สุดความสามารถของน้องแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธาชัยเลย
โลดมากวันเนี้ย ว้าว
เช่น eye cream
สั่งแล้วสั่งแล้วยุ้ม
เซรั่มห้าห้าเจ็ดไอ้ห้าเจ็ดเจ็ดกับมาร์คโคนลดมากคุณแม่
ยุ้ม ดมชื่อตัวเอง
อันเนี้ยเช้ากับกลางวันมันก็ถูกนะเนี่ยพี่ปู
อีกคำ
หารสองร้อยหกสิบเองถูกเป็นไปได้ยังไง
อืมจริง
เปลี่ยนไปไหน
ขนาดเยอะปริมาณเยอะมาก
กระปุกหนึ่งร้อยกว่าบาทคือมัน
สามสิบกรัมร้อยหกสิบกว่าบาทต่อกระปุก
มันหายาก
เซตนี้
เดี๋ยวเหลือเท่าไหร่นะ
ไม่สามร้อยสามสิบ
อ๋อ ก็ถูกกว่าหนูอยู่ยี่สิบกว่าบาท
ยี่สิบบาท
อืม สามร้อยสามสิบถูกกว่าหนูยี่สิบแปดบาท แต่ยังไงอ่ะ หนูจะบอกให้เซตเนี้ยคุ้มสุด แม่สามร้อยสามสิบแม่เพิ่มอีกห้าสิบบาทได้ไปสี่กระปุกเลย
สี่กระปุกเหรอ เออจริง
จริงๆห้าสิบบาทอ่ะ
ไม่ อันนี้มันตอนนี้มันสี่ร้อยสิบเก้าบาทหารสี่ ร้อยสี่สิบหกบาทต่อกระปุก
หรอ
ไม่ถึงร้อยห้าสิบบาท เนี่ยไม่ถึงร้อยห้าสิบบาททุกคน
ไม่แล้วสี่กระปุกเท่าไหร่นะ
แต่มาโคนนะเลิศนะ
สามร้อย
จริงๆ ลองดูเอาลองไปใช้ดูตัวมาโคนอ่ะ ครีมทุกคนอาจจะซื้อไปกันเยอะแยะมากมายและไก่กองแต่มาโคนเขาลองเปิดใจมาโคนเขาหนูชอบมากอันเนี้ย
แถวราชบุรีใช่ไหม
มันกระจ่างขึ้นเลยอ่ะดูดิ
วันเสาร์อะ
สี่กระปุกเท่าไหร่นะครับพี่ปู
ที่ห้า
สี่หนึ่งเก้า
ใช่ตกกระปุกละร้อย
ถวายพระ
สี่หนึ่งเก้า
สี่สิบหก
สี่หนึ่งเก้า
หารสี่
ตัวเอาตัวเอาเอากลิ่นใหม่เข้ามาดมสิตัว
ร้อยสี่บาท
ร้อยสี่สิบหก
ร้อยสี่บาท
อีมาร์กน่ะไม่ใช่อีอีอีร้านเครื่องสำอางน่ะ
ฮะ หนึ่งสี่เก้า หาร สี่
เออ
ร้อยสี่สิบเอ็ดเหรอ
หนึ่งหนึ่งเหอะสี่หนึ่งเก้า
กลิ่นใหม่เข้าบ้านเนี่ย
หารสี่ เฮ้ย
เป็นล่าฟูต้องใช้แบบไหนคะ
ใช่ไหมพี่บุ๋ม ที่ล้างเครื่องสำอาง
ร้อยร้อย
ร้อยสี่บาท
ปะ
ร้อยสี่บาทต่ออัน
บอกแล้ว
อืม
อันนี้ที่ล้างเครื่องสำอางใช่ไหมกลิ่นใหม่เหรอ
ถูก ใช่ค่ะ
จะล้างหน้าออก
เป็นฝ้าต้องใช้ ห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ มันเป็นเรื่องของ dark spot จุดดำจุดด่าง พวกแบบเม็ดสี เอ่อ รอยหลิวสูต่างๆ ต้องใช้ตัว dark spot แต่ถ้าเป็นริ้วรอยต่างๆ
มาแล้ว
เนี่ย จะต้องใช้เรื่องของเรตินอลเข้าไปช่วย คือเดี๋ยวนี้คนฮิตเรื่องของเรตินอลหนักมากจริงๆ แล้วว่าเรตินอลตัวใหม่เขามันน่าใช้มากแม่
มาอีอีอันนั้นไปไหนอ่ะ
มากๆเนี่ย
นี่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 
ตัวเนี้ยคือน่าใช้มาก ใช้เถอะ
อ้าว
ไปไหนอะ
ไปเอามายากลนะแต่ว่า
เห็นไหม เห็นไหมเขาเป็นนักมายากล
ไม่รู้ได้เปล่า
ไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
ไปตั้งนานไปก็เสียเที่ยวด้วยซ้ำ
ขอโทษค่ะ มาเรากลับมาทำงานกันแล้ว อย่างกระปี้กระเป๋า ทุกคนแชร์ให้หน่อยได้ไหมครับ
ไม่
แล้วทุกคนคิดว่าพี่พีจะใส่ชุดไอรอนแมน
ไม่ดู ใช่หรอ ทุกคนอยากเห็นเราใส่ชุดไอรอนแมนเหรอครับ
ไม่
ทำไมไม่บอกล่ะ
no
<laughs>
เขาบอกว่าไม่ใช่พี่พีมาใส่ชุดไอรอนแมนมานะ
จริงๆเรามีของเล่นเยอะมากเลยนะ
เช่น
อยู่ฝั่งนู้น เมื่อกี้จะเอามายากลมาโชว์แล้ว
พี่พีตัวทำร้ายหนูหนูปวดหัวไปหมดเลยเนี่ย
ทำไมอ่ะ ตัวทำอะไรพี่บุ๋ม
เขาบอกว่าเขาปวดหัว
อย่าทำอะไรพี่บุ๋มได้ไหม
ดีมากเลยถุงนี้
ทุกคน อย่างที่บอกมา
ตัวตัว
อ๋อ เซตเนี้ยสี่ร้อยสิบเก้า บาทคุ้มมากนะครับ
ร้อยสี่บาทต่อขวด
ตกขวดละหนึ่งร้อยสี่บาท สิ่งที่ได้อ่ะ ก็คือเรตินอลเนาะ คู่กับตัวครีมไฮยาใช้เช้ากับเย็นได้เลย และยังได้ cleansing balm คู่กับตัวมาร์คโคนด้วยนะ อันนี้คุ้มมาก คือขายมาตะกร้าเนี่ยคุ้มสุดในไลฟ์นะ จริงๆครับ
ทำเป็น
ฮะ คืออะไรอ่ะ ทุกคนไอ้ไม้ยืดเส้นอ่ะ ที่เมื่อวานเล่าให้ฟังอ่ะ มันดีมากนะ มันหน้าตาเป็นแบบนี้
บ้านพีไม่มีกิจกรรมเลยเห็นไหม
กิจกรรมมีเยอะแยะเลย
ไหนอะ
ลงไปเล่นกันไหม
ลากคอมลงไปยังไงเอ่ย
นี่ทุกคนมันคืออันนี้ แล้วคือวิธีใช้อ่ะ
ตะกร้าหกเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะถ้าใช้พูดนำเสนอไป
อันเนี้ยมันคือตัวยืดขาแบบ มัน มันดี มันไม่ใช่ของคนแก่นะ มันเป็นของเรานี่แหละ มันเหมาะกับเรามากในวัยเราอ่ะ จริงๆคือ ช่วงเนี้ย เวลาเรายืนเยอะอ่ะ หรือว่าเราต้องการการยืดเส้นอ่ะ อันเนี้ยมันเป็นอุปกรณ์ที่ work มาก คือเราเอาไปคล้องที่ขาด้านหลังใช่ไหม แล้วเราก็งัดมันขึ้น มันจะช่วยให้เรายืดขาได้จริงๆจังๆมากอันเนี้ย
ตะกร้าหกช่วยเรื่องริ้วเหมือนกันค่ะด้านสีฟ้าจะเป็นเรื่องของความชุ่มชื้นมีไฮยาแล้วก็เป็นตัวของเอ่อมอยเจอไรเซอร์นะคะแต่ถ้าเกิดฝั่งนี้จะเป็นตัวส่วนของเรตินอลทั้งคู่เลยวิธีการใช้ของสองอันนี้ก็คือใช้วันเว้นสองวันนะคะในอาทิตย์แรกนะแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยวันเว้นวันในอาทิตย์ถัดไปค่ะพี่พีน่าจะชอบพูดมาสองวันแล้วเขาบอกจริง
อ๋อมีมานานแล้วเหรอ จริงๆแล้วนี่วันนี้เอาของจริงมาให้ดู มัน คือภูมิปัญญาชาวบ้านอ่ะมันน่าจะเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมันน่าจะใช้คำนี้
จริง
หรือว่าสินค้าโอท็อปนี่แหละแล้วคือมัน
พี่พีทอวดทุกคนเลยอ่ะ
มันดีแบบมันดีเหลือเชื่อ คือ
พี่แล้วถ้ามันหล่นลงไปทับเป็ดอะ
ไม่มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
คือถ้าหล่นลงไปเรื่องใหญ่เลยนะ
อ่า อาย
เดี๋ยวมันเสียงมัน TikTok
เอาก็ผม ผมดึงอ่ะโอ๊ย
โอ๊ย
เรายืนดีกว่าเราจะได้ไม่หลับจริงๆ
มันไม่หลับอะไรเลยหนูนั่งหนูยังไม่เห็นหลับเลย
งั้นหนูนั่งไปก่อนหนูนั่งไปก่อน ฮะ
เป็ด
ทำไม ตัวขำอะไร ขำใคร ทุกคน
โอ๊ย
อย่างที่บอกเนาะว่า
พี่ก็ขยันยืนลงทั้งทีแล้วขยันยืนยืนกูนั่งกูยังยืน
ฮะ
สายสวัสดิ์ขยันเดินเวอร์
จะบอกว่า เซตนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งที่ราคาดีมากคือห้าร้อยห้าสิบแปดบาทนะ สิ่งที่ได้ไปก็คือเซรั่มตัวเรตินอลคู่กับ
ทางกุหลาบก็ไม่ได้ไปเขาไม่อยู่ได้
ตัวไฮยา และได้ครีม moisture ไปด้วย ซึ่งปกติอะเซตเนี้ยต้องมีหกร้อย up นะครับหกร้อย up แน่ๆ น่าจะหกร้อยห้าสิบ นี่เหลือห้าร้อยห้าสิบแปดบาท ใครไม่เคยใช้ปาป้าฟิลนะ เซตเนี้ยเป็นเซตหนึ่งที่